เพื่อนเพิ่มหก เพื่อนของหกคือ สี่ จากโจทย์ สี่ บวก หก บวก หนึ่ง เรามาลองทำพร้อมๆกันนะคะ มองโจทย์เพิ่ม สี่ มองข้างล่างพอไหม พอปัดขึ้น ได้ สี่ มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม หก มองข้างบนข้างล่างพอไหม ไม่พอ มองไปทางซ้าย เพื่อนของหกคือ สี่ หักเพื่อนออก แล้วอย่าลืมใส่สิบ ได้ หนึ่ง ศูนย์ มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม หนึ่ง มองข้างล่างพอไหม พอ ปัดขึ้น ได้ หนึ่ง หนึ่ง มองโจทย์ตัวต่อไปไม่มี เซตศูนย์ตอบ สิบเอ็ด ง่ายใช่ไหมคะ ลองโจทย์กันอีกข้อนะคะ สามบวกหกบวกหก มองโจทย์เพิ่ม สาม มองข้างล่างพอไหม พอปัดขึ้นได้ สาม มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม หก มองข้างบนข้างล่างพอไหม พอ ปัดเข้า ได้ เก้า มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม หก มองข้างบนข้างล่างพอไหม ไม่พอ มองไปทางซ้าย เพื่อนของหกคือ สี่ หักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่สิบ ได้ หนึ่ง ห้า มองโจทย์ตัวต่อไปไม่มี เซตศูนย์ตอบ สิบห้า นี่ก็ง่ายใช่ไหมคะ ลองข้อต่อไปนะคะ เก้า บวก หก บวก สี่ มองโจทย์เพิ่ม เก้า มองข้างบนข้างล่างพอไหม พอ ปัดเข้า ได้ เก้า มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม หก มองข้างบนข้างล่างพอไหม ไม่พอ มองไปทางซ้าย เพื่อนของหกคือ สี่ หักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่สิบ มองโจทย์ตัวต่อไป เพิ่ม สี่ มองข้างล่างพอไหม พอปัดขึ้น ได้ หนึ่ง เก้า มองโจทย์ตัวต่อไปไม่มี เซตศูนย์ตอบ สิบเก้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปมาเรียนเรื่องเพื่อนเพิ่มห้ากันนะคะ